สวัสดีค่ะทุกคน ให้ดูสีผมก่อนวันนี้จะมาเปลี่ยนสีผมกันพอดี ออกไปเซเว่นแล้วแบบ ไปเจอตัวนี้ของ อะไรแล้ววะ โลจูคิส ตัวโลจูคิสเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบตัวแบบเป็นครีมทาหน้าครีมอะไรนะเซรั่มผิวอะเซรั่มเอาสิวดำออกมาแต่ว่าตอนนี้มันเขามีไอ้นี่แล้วทำสีผมดำ คิดว่าน่าจะเป็นแบบดำดำเลยนะเนี่ยเพราะว่าดูจากรูปผมของแพทแล้วแบบดำมากเลยแต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นแบบโทนน้ำตาลอยู่นะ มันจะออกแบบน้ำตาลอยู่เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่ามันจะดำแค่ไหน เดี๋ยวไปทำก่อนนะคะอันนี้เป็นแบบยาสระผมนะก็คือสระทำผมหมาดๆแล้วก็หมักทิ้งไว้สัก10 นาทีเขาบอก10 นาที คือปราศจากแอมโมเนียสีผมติดทนแม้สระผมถึง30 ครั้ง 30 ครั้งเลยหรือ ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้มันจะมีแบบประกาย น้ำตาลแดงๆหน่อยอะไรเงี้ยถ้าออกแดดก็จะแดงๆหน่อยแต่ก็ ช่วงนี้ชอบทำผมสีเข้มนะ ได้มันปิดหงอกด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมา ต่อไปทำสีผมก่อน นี่ล้างผมแล้ว คือ ดำปีดำสนิทดำดำ ดำ ดำจริงๆ สวัสดีค่ะกลับมาแล้ว ปิดหงอกได้ดีเลยนะ สี ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบดำ ดำเลยนะอันนี้คือไว้ไปประมาณ8 นาทีเพราะว่าเมื่อคืนเกาหนังศีรษะแล้วก็ มันจะว่าแสบเลยทีเดียวมันก็ไม่แสบนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยของโลจูคิสเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบว่า <coughs> เทน้ำยาปุ๊บมีกลิ่นเคมีแต่ว่าเมื่อคืนเราก็เกาหัวแบบจัดหนักนะแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรนะไม่ได้แบบแสบอะไรแล้วก็มีแบบ มีคราบน้ำยานิดนึงที่ติดเหม่งอยู่นิดนึงนะแต่ว่าคิดว่าถ้าไว้นานๆเนี่ย ปิดหงอกคือปิดหงอกได้ดีอะ ดูดิ ส่วนมากจะมีหงอกตรงนี้นะแล้วก็มีหงอกข้างนี้แล้วก็ผมเขาก็แบบสีดำเลยนะถ้าเกิดว่า คือชอบนะ ชอบดำเข้มเลยเนี่ย ถ้ายังไงก็ลองไปหาซื้อเล่นกันนะคะแต่ว่าถ้าทำสีดำอย่างนี้แล้วอะจะทำผมสี ยากแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือเอามาปิดหงอกไงแล้วก็อยากจะลองแบบว่า อยากลองให้มันดูแบบว่า หน้าดำเอ้ยไม่ใช่หน้าดำผมดำสนิท แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ว่าดำสนิทมากนะแต่ก็ดำปีอยู่นะแต่อันนี้คือแค่ไว้แค่8 นาทีเองนะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ